ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทาง สามฮานอย ของมาดามยู วันที่ สามสิบ มิถุนายน สองห้าหกแปด แนวทาง สามฮานอยวันนี้ วิ่งรูด สอง กับ เจ็ด เจาะ สอง หนึ่ง สอง สาม เน้น สอง สี่ สอง ห้า เจาะ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สี่ เน้น เจ็ด สาม และ เจ็ด เก้า ชุด สาม ตัว แปด สอง เจ็ด แนวทางฮานอยฉบับเลขกำลังวัน สาม สี่ แปด สาม สอง ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย มาดามยู เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ